ในอดีตกาล ณ ใจกลางจักรวาล มีภูเขาสูงใหญ่ ชื่อเขาพระสุเมรุ ตั้งตระหง่านเหนือทุกสิ่ง เหนือยอดเขานี้มีวิมานสวรรค์ที่งดงามเรืองรอง เรียกว่า ดาวดึงส์ ดาวดึงส์เป็นสวรรค์ชั้นที่สอง เต็มไปด้วยปราสาทแก้วและสวนทิพย์นับไม่ถ้วน ท้าวสักกะหรือพระอินทร์เป็นผู้ครองวิมานแห่งนี้ มีเหล่าเทพบุตร เทพธิดาอยู่เคียงข้าง ที่นี่เวลาไม่เหมือนโลก 1 วันของดาวดึงส์เท่ากับ100 ปีมนุษย์ เทวดาทุกองค์ไม่มีความทุกข์ เจ็บป่วยหรือชรา มีแต่ความสุขรื่นรม ทุกเช้าเสียงดนตรีสวรรค์จะดังก้องทั่ววิมาน ท่ามกลางกลิ่นดอกไม้ทิพย์ แต่แม้จะมีความสุขสักเพียงใด เทวดาก็ต้องอาศัยบุญเก่าจากชาติปางก่อน เมื่อบุญหมด เทวดาก็ต้องลาจากดาวดึงส์ไปเกิดในภพภูมิใหม่ตามกรรม วิมานกลางฟ้านี้ยังเป็นที่ประชุมของเหล่าเทพ ยามเกิดเหตุสำคัญในสามโลก ท้าวสักกะมักเสด็จลงไปช่วยเหลือมนุษย์ที่ทำความดีและศรัทธาในธรรม บางตำนานกล่าวว่า เหล่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จไปโปรดพระมารดาบนสวรรค์ดาวดึงส์ วิมานแห่งนี้จึงไม่ได้เป็นแค่ที่อยู่ของเทพ แต่เป็นศูนย์กลางแห่งบุญและคุณธรรม ใครที่หวังขึ้นสวรรค์ต้องสะสมบุญมากมาย เพราะทางไปดาวดึงส์อยู่สูงเหนือยอดเขาและใจคน เรื่องราวของดาวดึงส์ยังคงเล่าขานให้มนุษย์ระลึกถึงความดีและชะตากรรมหลังความตาย